ได้ชมยามเช้าหาดบางแสนนะคะ นี่เลยตุ๊กเราสองคนก็คือหน้าสดมากแต่หนาวมากเลยนะคะ ไปค่ะไป นี่ คือหนาวมากเรายังหาที่นั่งไม่ได้นะคะ ก็คือรอ พาทุกคนมาชม อันนี้เราอยู่ประมาณบางแสนซอย 4นะคะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่ายังเล่นน้ำไม่ได้มันหนาวมากทุกคน ก็จะเดินออกกำลังกายไปนะคะพาทุกคนเดินไป ก็ถ้ามาบางแสนก็ไม่ต้องพกอะไรมาเยอะก็ได้นะคะ เพราะเขาจะมีทุกอย่างจริง นะคะ ร้าน อาหารตามสั่งนะคะส้มตำนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ นี่ก็จะมีเตียงผ้าใบค่ะทุกคนนี่บรรยากาศเตียงผ้าใบก็หนาแน่น ตอนเช้านี้คนยังไม่เยอะนะคะ เราก็จะรู้สึกหนาวๆไก่ย่างก็มี น้ำก็มีคือเยอะมากๆ ทุกคนมองไปก็จะเป็นวิวต้นมะพร้าวแล้วก็เต็นท์ ร้านค้าฝั่งติดชายหาดก็จะเป็น เตียงผ้าใบนะคะ ตอนนี้ก็ เยอะมากๆ นี่ของเล่นเด็กก็มาแล้วค่ะ กำลังเปิดร้าน ช่วงเช้าๆนะคะลานตรงนี้ก็จะเป็น คนที่เขามาเดินออกกำลังกายนะคะ รับลมยามเช้า ทุกคนดูบรรยากาศต้นมะพร้าวก็คือเยอะมาก
เราไม่ได้เอามาเอาห้างเอาบรรยากาศเรามานอนค้างคืนแล้วก็มาเดินตากอากาศแล้วก็ไปอ่ะ ตื่นเช้าเนี่ย
ทุกคนอันนี้ก็จะมีราคาบอก หาดบางแสนบางแสนบีชราคาต่อคนก็คือ50 บาทต่อตัวนะคะ ต่อโต๊ะ มีบอกด้วยจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย เปิด6โมงเช้าถึง3ทุ่มส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเวลา6โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะคะทุกคน ก็คือราคาไซส์นี้ตัวละ50 บาทนะคะต่อเตียงผ้าใบ ต่อคนนะคะ
อืม อ๋อ
เออมีคนดู
หือ
เออมีคนดูไหม
ไม่มี
<chuckles> เออดูจะทำให้เดินค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น สามารถเช่าได้เธอถามลุงหน่อยว่า ห่วงใหญ่เท่าไรถามราคาลุงหน่อย
ลุงราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันใหญ่นี่เท่าไร
อันใหญ่60 บาทจ้ะ
ใหญ่60 เล็ก
อันกลาง50เล็ก 40 มีสามอย่างเนี่ย
กลาง 50 อ๋อมี3อย่างทุกร้านราคาเท่ากันหมดไหม
จ้ะ เท่ากันหมด
อ๋อเขาก็
เพราะเทศบาลกำหนดไว้ถ้าเกินก็ไม่ได้
อ๋อถ้าเกินไม่ได้
จ้ะลดลงมาได้
อ๋อลดลงมาได้อ๋อ
จ้ะ
อันใหญ่ 60
อันนี้ก็คือไม่จำกัดชั่วโมงใช่ไหมลุงถ้า
คือ5 โมงเย็น
จนถึง
สมมุติเช่าตอนนี้ก็ถึง5 โมงเย็นเลยโอ้
ครับผม
คุ้มเลยทั้งวันนะคะ
อันใหญ่เท่าไหร่60
ใหญ่ 60กลาง50อันเล็กก็คือ40
ครับผม
อ๋อแล้ว 40
ทุกร้านเหมือนกันหมดอ๋อ
เหมือนกันหมด
อืมทุกร้านเหมือนกันหมดโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ละร้านก็จะมีป้ายนะคะเตือนทุกคนพาทุกคนไปดูไก่ย่างไปเร็ว อันนี้จะเป็นไก่ย่าง ไก่ย่าง ไก่เหลืองย่างบางแสน <chuckles> น่ากินมากค่ะ ค่ะ อันนี้มันจะมีล็อกแบบว่าเป็นดินนะดินทรายนะคะแล้วก็ถนนคอนกรีตแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีรถ วิ่งแล้วก็คนส่วนใหญ่จะเป็นคนเดินออกกำลังกายมากกว่า เราต้นหา เราพาไปชมร้านของเล่น ไปชมร้านของเล่นแล้วเราก็จะ ไปหาที่นั่งกันแล้วนะคะ ทุกคนดู ร้านของเล่นเยอะมาก เสื่อก็มีพร้อมให้หมวกนะคะอุปกรณ์ป้องกันแดด โอเคค่ะลากันไปก่อนแค่นี้นะคะกลับหลังหันมาหาเราสองคน แล้วพบกันใหม่ เดี๋ยวเพลงมันเข้า